สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 0659467028 ค่ะ หรือ ID Line 0659467028 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 282 นะคะ รายการละ 200 บาท มาชมพระกันค่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่8ค่ะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ